สวัสดีครับท่านผู้ชมเลยนะครับผมแล้วก็ วันนี้เราจะมาเล่นเกม จำชื่อเกมไม่ได้เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูโอเค วันนี้เราจะมา land clan แห่ง player ร้ายแรงนะครับท่านผู้ชมนะก็ โอเคก่อนที่ จะไปเล่นกันก่อนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะผมนะก็ฝากให้ดูคลิปนี้ให้จบด้วยเพื่อจะสนับสนุนให้ ช่องมีการสร้างรายได้นะโอเค land clan อย่างร้ายแรง ยังไงเขาก็ไม่รักอยู่ดีนั่นแหละ โอเควันนี้เราจะเล่น map เจ๊ก ช่างมันเถอะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ว้าว เฮ้ยล็อกเราไว้ อุ้ยว้าว เฮ้ยว้าวทำไมมันกระตุก ว้า clan player อย่างไร แรง ต้องมองอีโพหน่อย ลายแรง เฮ้ย โอ้ headshot เกิดตรงไหนวะเนี่ย โอ้ ร้ายแรง และ clan อย่างร้ายแรงร้ายแรง และโอ้ว้าวว้าว อ้าวชิบหายโอ้เราเห็นถึงความชิบกระหายแล้ว ไม่ตายด้วย อุ้ย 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 เฮ้ยล่องหนล่องหน วิชาล่องหนในเงามืด มันคือวิชาอะไรกันนี่ เฮ้ย มันไม่ออกมาวะ เอ้ยตรงนู้น sniper ป่ะ โอ้อีเค อากา เฮ้ยมันไม่ออกโอ้โหไม่ออกมาวะ หลบแบบนี้จะ ตอนไม่โดนซักนัดเลยครับพี่น้อง อือหือ อือหือโอ้โหโอ้โหโอ้โหมึน นัดเล็กๆโอ้โหว้าว เอาให้มันหน่อย สักสองลูก ไปเลย แลนแคนอย่างร้ายแรง ร้าย หนึ่งนัด สองนัด สามนัด อยู่นิ่งๆสิเอ้ย เรียบร้อย แลนแคน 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 ระยะประชิด โอ้โอ้โอ้ โอ้ เละเป็นขี้ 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 แลนแคน แลนแคนร้ายแรง แลนแคนเรียบร้อยฮะ มีนัดเดียวด้วย อืม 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 เฮ้ยนี่ แลนแคนร้ายแรง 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 แลนแคนร้ายอีกหนึ่งวิโอ้โหไม่ทันว่ะ โอเค ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็จะได้ให้มีสปอนเซอร์มาจ้างผมสักทีนะตอนนี้ยังไม่มีเลยโอเคก็ฝากดูคลิปนี้จบด้วยเพื่อสนับสนุนให้ช่องมีการสร้างรายได้นะก็ใครที่อยากโดเนทหรือว่าอยาก ใครที่อยากส่งแฟนอาร์ตนะครับผมแล้วก็ไปส่งที่กลุ่มนี้นะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะ กลุ่มใน เฟซ ที่ไหนสักที่ในแห่งบนโลกนี่แหละ โอเคค่อยเจอคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ